รีวิว MADLIONS Nano 68 Pro ตัวท็อปสุด เปิดกล่องออกมาจะเจอกับสมุดรับประกัน คู่มือการใช้งานภาษาอังกฤษและภาษาจีน และตัวคีย์บอร์ด ของแถมในกล่องที่ดึงสวิตช์โง่ๆสายเคเบิล Type A to Type C สีขาว เป็นพลาสติก ตรงนี้แอบเสียดายเพราะว่า Mad 60 Ultimate ได้เป็นสายถักสีขาว และ keycap สีม่วง ปุ่ม Escape และปุ่ม Enter ออเดอร์นี้ผมสั่งจากเตาเบาวันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับ แล้วไม่ได้ของแถมที่เป็น TTC Com RGB 4 ตัว ซึ่งร้านเขาแจ้งว่าเขามีโควต้าให้แค่ 15,000 ชุดแรก ใครที่สั่ง Shopee ก็ต้องลุ้นนะครับว่าร้านจีนที่เขาหิ้วมาเขาจะอยู่ในโควต้า 15,000 ชุดนี้หรือเปล่า สำหรับตัว Nano 68 นะครับ จะเป็นคีย์บอร์ดแบบ 68 ปุ่ม จะมีโลโก้ MADLIONS ด้านหน้าตรงนี้ ส่วนด้านหลังก็จะมีโลโก้ MADLIONS ตัวใหญ่อยู่ตรงกลาง มียานกันลื่นทั้งหมด 4 จุด ไม่มีขาปรับระดับนะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นอะคริลิกใสสีม่วง เป็น light box เป็นไฟวิ่งได้ เป็นไฟ RGB สีเดียวได้ ยิ่งดูยิ่งเหมือน Made 68 ตัว keycap นะครับ เป็น keycap Double Shot PBT สีขาว ตัวหนังสืออยู่ด้านบนนะครับ ฟอนต์ก็คมชัดใช้ได้เลย ตัวสวิตช์นะครับ รุ่น Pro จะมีทั้งหมด 3 สวิตช์ก็คือ TTC Go ตัวสีม่วง TTC Standard สีเขียว แล้วก็ TTC eSport สีส้มนะครับ คือตัวนี้ ตัว plate นะครับ จะเป็น plate อลูมิเนียมสีเงิน ตำแหน่งไฟบน PCB จะอยู่ด้านบนนะครับ มีการ mod มาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่หน้าโปรแกรมต่อเลยครับ หลังจากเชื่อมต่อคีย์บอร์ดแล้วนะครับ เข้ามาหน้าแรกก็จะเป็นหน้า Change Key Setting เอาไว้ตั้งค่า Remap ปุ่ม เปลี่ยนปุ่มตามที่เราต้องการนะครับ ถัดมาจะเป็น Lighting Setting จะเป็นการตั้งค่าสีไฟคีย์บอร์ด แล้วก็จะมีตัวเลือกเปลี่ยนสีไฟตัวบล็อก ramp เพิ่มขึ้นมา อันนี้เดี๋ยวผมทำเป็นคลิปให้ท้ายคลิปนะครับ ถัดมาแถบ Performance จะเป็นการตั้งค่า Actuation Point แล้วก็ Rapid Trigger นะครับ ตัว Actuation Point จะปรับได้ต่ำสุด 0.1 มิลลิเมตรถึง 3.4 มิลลิเมตรนะครับ ตัว Rapid Trigger จะตั้งได้ต่ำสุด 0.01 มิลลิเมตร ถือว่า Nano 68 จะเป็น MADLIONS รุ่นเดียวที่ปรับได้ต่ำสุดตอนนี้นะครับ ส่วนตัว Rapid Trigger Reset อันนี้ผมแนะนำให้ตั้งยืนพื้น Standard ไว้ 0.30 นะครับ เพราะว่าเราจะปิดตัว Dead Zone ซึ่ง Dead Zone มัน 0.30 เหมือนกัน ก็คือให้ปิด Dead Zone แล้วก็ตั้งตัว Reset ไว้ 0.30 แล้วลองไปเล่นเกมประจำที่เราเล่นดูก่อนนะครับ ถ้าไม่เจออาการเดินไปแล้วมันหยุด เดินเอง ก็ค่อยมาปรับลดค่านี้ลงทีหลังนะครับ เพราะว่าถ้าเราปรับ 0.01 ไปแต่แรกเลย แล้วก็ปิด Dead Zone ด้วยเนี่ย มันจะต่ำเกินไปแล้วเกิดอาการหลอนหยุดเดินเองนะครับ ถัดมาเป็น Continuous Rapid Trigger อันนี้ก็แนะนำให้เปิดนะครับ ส่วนนี้เปิดไว้ตามค่า Standard ถัดมานะครับจะเป็นแถบ AXO Sum อันนี้ละมั้ง จะเป็นการเปลี่ยนโปรไฟล์สวิตช์นะครับ ให้ตรงกับสวิตช์ปัจจุบันที่เราใช้ ซึ่งในหน้าเว็บซอฟต์แวร์จะมีเป็น Silver Emperor แล้วก็ Heavenly นะครับ ซึ่งเหมือนจะไม่ตรงกับที่ขายอยู่ปัจจุบันหรือเปล่า ถ้าย้อนกลับไปดูตามโปรโมทเนี่ย ตัว top จะเป็น TTC Uranus eSport สีส้มนะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วก็ตัวกลางจะเป็น TTC Rose สีม่วงๆ เป็นที่เว็บจีนแปลไทยออกมาเป็นจักรพรรดินั่นก็คือ Emperor แล้วก็ Silver ตัวนี้ดูจากรูปและสเปคน่าจะเป็นสวิตช์ขุนหลุนที่อยู่ใน Mad R นะครับ ส่วนตัวธรรมดาก็จะใช้ Zippo Pro นะครับ นี่ตามนี้เลย ตัวธรรมดาเป็น Zippo กับขุนหลุน แล้วก็ตัว Pro จะมีขุนหลุน Emperor แล้วก็ G-Sport นะครับ แต่ในตัวที่ขายจริง มันมี TTC Standard งอกขึ้นมา แล้วก็ Zippo ไปอยู่ ไม่ใช่ Zippo ตัวขุนหลุนไปอยู่แค่ในตัว Nano 68 ธรรมดา ก็จะกลายเป็นว่าตัว Pro จะเป็นสวิตช์จักรพรรดิสวิตช์ Standard แล้วก็สวิตช์ eSport นะครับ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าคนที่ซื้อตัวกลางที่ได้สวิตช์ Standard ไปเนี่ย เขาจะได้ setting ไหน อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ก็แนะนำสำหรับคนที่จะเปลี่ยนสวิตช์เป็น TTC Com นะครับ ก็แนะนำให้เลือกเป็น Emperor นะครับ เพราะว่าระยะกดเนี่ยมันเท่ากับ TTC Com เลย น่าจะดึง performance ได้ดีที่สุดนะครับ ถัดมาเป็นหน้า calibration นะครับ อันนี้ก็ไม่บอกระยะแม่เหล็ก เหมือน Mad 68R เลย แต่ตอน calibrate ก็ดู smooth กว่านิดนึง แต่ก็เหมือนกัน คงเส้นคงวาจริงๆ ถัดมาแท็บ performance นะครับ ก็เลือกเปลี่ยน polling rate ได้ 1K ถึง 8K นะครับ แล้วก็อันนี้ anti charge ก็แนะนำว่าปรับเป็นค่า standard เหมือนเดิมนะครับ ถัดมา Advanced Key นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันทั่วไปที่ Magnetic Keyboard มีนะครับ ก็คือ DKS MT TGL นะครับ แล้วก็จะมี RS Rapid Snappy นะครับ มี SOCD แล้วก็มี OKS เพิ่มมานะครับ เหมือน Mad 68R เลย อันนี้ผมคิดว่า Nano 68 ธรรมดาก็น่าจะมีถึงแค่ SOCD นะครับ ไม่น่ามี OKS นะอันนี้ก็จะเป็นตั้ง SOCD จะตั้งเหมือนตัวแมสปกติทั่วไปนะครับ เหมือนนี้ ส่วนมาโครตั้งได้ 10 โปรไฟล์นะครับ อันนี้เหมือนจะแอบน้อยกว่าตัว Mad 60 Ultimate หรือเปล่า เหมือนตัวนั้นจะได้ 16 โปรไฟล์นะครับ แล้วก็สุดท้ายที่ Auto Setting จะเป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์ แล้วก็เป็นคืนค่าโรงงานนะครับ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ตัว Nano 68 Pro มันไปที่เวอร์ชัน1.08 แล้ว แต่ผมก็ยังไม่แนะนำให้อัพนะครับ เพราะว่าในตัวหน้าเฟิร์มแวร์ที่เว็บเขามีให้โหลดเนี่ย มันก็มีแค่เวอร์ชัน1.08 เลย ซึ่งถ้าเราอัพขึ้นไปแล้ว มันเกิดมีปัญหามันเหมือนตอน Mad 68R ครับ เราจะ rollback ไม่ได้ ก็เลยแนะนำว่าให้อยู่ 1.06 ไปก่อน รอให้มีเวอร์ชันใหม่สักเวอร์ชันหนึ่งเราค่อยอัพขึ้นไปนะครับ จะได้มีตัวเลือกในการถอยกลับได้ครับ ก็หมดเท่านี้ ต่อไปไปลองฟัง Sound Test ครับผมสำหรับการตั้งค่านะครับ ผมก็จะตั้งค่าแค่ปุ่ม WASD Shift แล้วก็ Control นะครับสำหรับเล่น Valorant ผมก็จะตั้งค่าต่ำสุดทุกค่าเลยก็คือ Actuation Point 0.1 Rapid Trigger 0.01 ทั้ง 2 ช่อง แล้วก็เปิด Continuous Rapid Trigger แล้วก็ปิด Bottom Dead Zone ครับ เข้ามาในเกมนะครับ ผมก็จะพยายามเดินโดยกด Shift ค้างตลอดนะครับ เพื่อจะลอง test ดูว่ามันจะมีจังหวะที่ปุ่มหลุดไหม ซึ่งก็เจอจริงๆ เล่นแป๊บเดียวก็เจอเลย ก็ดีครับจะได้ไม่ต้องถ่ายนาน มาดูจังหวะที่ผมเจอคีย์บอร์ดหลอนนะครับ จะเป็นจังหวะที่ผมเดินเช็คซ้ายมาแล้วหันขวาเพื่อจะเดินไปทางขวากด W แล้วแต่ตัวละครไม่เดินนะครับ ต้องยกปุ่ม W แล้วกดใหม่ อันนี้กด shift ค้างอยู่นะครับ พอเดินไปสักพักปุ่ม shift หลุดตัวละครวิ่ง ผมต้องยก shift แล้วกดใหม่ อันนี้ก็จะเป็นอาการหลอนปกตินะครับ ที่เจอได้ถ้าปรับตัว Rapid Trigger ต่ำเกินไปและปิด Bottom Dead Zone ด้วยนะครับ หลังจากนั้นผมก็ลองกลับมาปรับค่าตัว Rapid Trigger Reset กลับมาเป็นค่า Standard ที่ 0.30 นะครับ แล้วก็ลองเล่นดูอีก 2 เกมก็ไม่เจออาการหลอนหยุดเดินเองอีกนะครับ ก็ถ้าใครเจอปัญหานี้ก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้ครับ รีวิวภาพรวมเจ้า Nano 68 Pro สวิตช์ตัวท็อปนะครับ ปรับ Actuation Point 0.1 ไม่เจออาการลั่นตอนวางนิ้วนะครับ Rapid Trigger 0.01 ก็จะมีเจออาการหยุดเองบ้างตามที่ test ไปเมื่อกลางคลิปนะครับ ค่าแนะนำก็คือให้ปรับ 0.3 เลย ยืนพื้นที่ 0.3 แล้วก็ถ้าลองเล่นแล้วไม่เจออาการหลอนก็ค่อยปรับลดลงนะครับ Bottom Dead Zone ก็เกี่ยวเนื่องกับ Rapid Trigger ครับ ถ้าปิด Bottom Dead Zone แล้วก็ควรเพิ่มค่า Rapid Trigger Reset ครับ ส่วน SOCD ใน Valo ผมไม่ได้เปิดนะครับ แต่ว่าลองเปิดไปเล่น Overwatch 2 แล้วก็ไม่เจออาการหลอนนะครับ ก็ดุกดิกซ้ายขวาได้ปกติ มากันที่ข้อดีนะครับ ตัว Nano 68 ตัวธรรมดาราคาเริ่มต้นประมาณ 1,400 บาท ได้ดีไซน์แบบ MADE68 เลย เหมือนทั้งหน้าตาและบล็อกแรม ตัวสวิตช์ที่เป็น TTC Uranus eSport ตัวท็อปนะครับ ก็ wobble นิดหน่อย พอๆกับตัว OKT Azure ของ ND63 Pro นั่นแหละ ก็พอใช้ได้อยู่ครับ แต่ถ้าอยากได้ความนิ่งกว่านี้ก็แนะนำว่าเปลี่ยนไปใช้ TTC Com เลย ได้ Return Rate 8000 Hz นะครับ มี SOCD มี Rapid Snappy มี OKS ปรับ Actuation Point ได้ 0.1 Rapid Trigger ได้ 0.01 อันนี้ก็วัดด้วยเครื่องมือแบบบ้านๆนะครับ ก็ได้เห็นตัวเลข 0.01 จริงๆนะครับ ตามวิดีโอเล็กๆข้างล่างเลย ส่วนข้อสังเกตนะครับ ถ้าจะตัดสินใจซื้อรุ่นตัวท็อปนะครับ คือตัว Official ที่จีนเขามีโควต้าให้แค่ 15,000 ชุดที่ได้ของแถมเป็น TTC Com RGB นะครับ 4 ตัวแถมมาในกล่องเลย ถ้าร้านหิ้วที่เราสั่งผ่าน Shopee เขากดมาแล้วไม่ได้อยู่ในโควต้านี้เราก็จะไม่ได้สวิตช์แถมนะครับ ตัวคีย์บอร์ดค่อนข้างต่ำนะครับ ด้านหน้าวัดด้วยเวอร์เนียสูงประมาณ 2 เซนเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่มีตัวขาปรับระดับด้วย ความสูงเท่ากับตัว Mad 60 เลย ถึงหน้าตาเคสมันจะหลอกตาแต่วัดแล้วความสูงมันเท่ากัน ตัวคีย์บอร์ดนะครับ มีไฟเยอะก็ร้อนเยอะนะครับ เปิดไฟวนนานๆนี่คืออุ่น อุ่นทั้ง keycap ทั้งบอร์ด เอามือจับด้านหลังนี่คือร้อนเลย แนะนำให้ปิดไฟหรือเปิดสีเดียวตอนเล่นเกมนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจ้า MADLIONS Nano 68 Pro นะครับ ถามว่าตัวนี้คุ้มค่าไหม ถ้าคุณชอบในดีไซน์ของ MADE68 ในราคาประหยัด ผมก็แนะนำเป็นตัว Nano 68 ตัวธรรมดานะครับ ตัวถูกสุดประมาณ 1,460 บาท ใส่โค้ด Shopee น่าจะเหลือประมาณ 1,200 นิดๆนะครับ ส่วนถ้าคุณชอบในดีไซน์และต้องการ performance ขึ้นมานิดนึง อยากลอง test Rapid Trigger 0.01 ผมก็แนะนำเป็นตัวสวิตช์จักรพรรดิหรือ TTC Rose ตัวสีม่วงก็เพียงพอนะครับ ไม่ต้องข้ามมาเป็นสวิตช์ตัว Uranus eSport ผมว่ามันแพงเกินตัวไปหน่อย ต่อไปก็ไปดูรีวิวโหมดไฟทั้งหมดของเจ้า Nano 68 Pro นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง TheReviewRepository ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กราบขออภัยผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปอัดเสียงคลิปแรกของผมที่เพิ่งจะเริ่มหัดทำครับ ตัวไมค์ผมก็เพิ่งได้แอปมาลองปรับเสียงลดน้อยลดอะไรก็ยังหาจุดที่ลงตัวไม่ได้ แต่ละเทคที่อัดมาก็จะมีความดังเบาต่างกันไป อันนี้ก็ขออภัยจริงๆครับ ยังไงก็ฝากแนะนำติชมกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปปรับปรุงในการทำคลิปถัดไปครับ ขอบคุณมากครับ